ตรงนี้เราก็จะเลี้ยว กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ นี่เราอยู่ข้างบนจ้ะ ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านที่เราอยู่ เราจะเดินกลับบ้านแล้วจ้ะ ก่อนที่ฝนจะตก ไปทางนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ ขึ้นไป ถ้าเดินไปทางนี้ก็เป็นเขานะคะ กลับบ้านกันจ้ะเพื่อนๆ ก่อนที่ฝนจะตกวันอาทิตย์ โอ้ อีกห้านาทีก็ เก้าโมงแล้ว เงียบไหมจ๊ะ ที่นี่ ลมก็เริ่มพัดจ้ะ วันอาทิตย์ เป็นวัน หยุดวันหยุดของครอบครัวนะคะ ก็จะทำอาหารอยู่ในบ้าน วันไหนที่อากาศไม่ดี ก็จะเงียบแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะมี คนที่มีสุนัขนะคะ ออกมาเดิน พาสุนัขมาเดิน มาเดินผ่อนคลายอากาศสูดอากาศ เห็นใบไม้ ดูธรรมชาติ เห็นใบไม้ไหมคะ ข้างหน้าใบไม้ ใบไม้สีเขียว ใบไม้สีเขียว บางครั้งก็จะร่วงก่อนเวลา ปกติ ใบไม้ ใบไม้แก่ใบไม้สีเหลืองจะร่วงก่อนนะคะ แต่ทำไม บางครั้ง ใบไม้อ่อนสีเขียว ทำไมถึงต้องมาร่วงก่อนเวลา เพราะอุบัติเหตุ เพราะลมแรง เพราะสภาพจิตใจ เพราะป่วยหรืออะไร นี่นะคะ พูดถึงใบไม้ ความหมายของเราก็คือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ หมายถึงใบไม้แก่แล้ว ที่ร่วงโรยไปตามอายุขัย เป็นเรื่องปกติ แต่ใบไม้สีเขียว ที่ยังหนุ่มยังสาว ที่ร่วงก่อนเวลา จะด้วยอะไรก็ตาม อุบัติเหตุป่วยหรือตั้งใจ ก็เหมือนใบไม้สีเขียวนะคะ ที่ยังไม่สมควรที่จะร่วงโรยก่อนเวลา มี ทางนี้ยังไม่เคยเดินนะจ๊ะ จะทะลุได้ไหมน้อ ระหว่างที่เดินกลับบ้านนะจ๊ะ ก็ยังอยู่รอบๆ เดินวนอ้อมสุสานไปนะจ๊ะ วันนี้เราสอบผ่านนะคะ ไม่โดนฝน ดูสิคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้ามามืดครึ้มมาก บรรยากาศ ที่เมืองเยอรมันนะคะ ก็จะเงียบเงียบเหงาเหงานะคะ อุ้ย เห็ดหรืออะไรเอ่ย อ๋อไม่ใช่ค่ะ นึกว่าเห็ดอยู่บนต้นไม้ เนี่ยค่ะ สุสานเราก็เริ่มจะมีคนมาเดินแล้วจ้ะ รถเข็นหญ้าหยอดเหรียญอยู่ตรงนี้ นะคะ บรรยากาศเหงาเหงาเงียบเงียบ ถ้าเทียบกับเมืองไทย อยู่กันครอบครัวใหญ่ๆ วันอาทิตย์ก็มีตลาดนัด มีที่เที่ยวมากมาย มีอาหารข้างทาง มากมาย ที่นี่ไม่มีนะจ๊ะ บรรยากาศก็จะแตกต่างกัน ก็จะทำให้คนป่วย คนที่มาอยู่ที่เยอรมันนะคะ นานๆ เออ ต่างประเทศ แล้วแต่ ประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะทำให้มีสิทธิ์ป่วย เป็นโรคซึมเศร้า คิดถึงบ้าน เออ เป็นโรคเป็นโรคป่วยทางจิตใจกัน ได้มาก นะคะ ยิ่งมีผลกระทบ เรื่องเอ่อสามีไม่เข้าใจกันมีปัญหา ก็เป็น สาเหตุ หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะบลูเบอร์รี่ป่า เก็บดีไม่เก็บดีนะ ขอสักอันนึงแล้วกัน นะคะ ครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ ก็ก็มีสิทธิ์ให้คน เอ่อเจ็บป่วยนะคะทางด้านจิตใจ แล้วก็ เราเคยอยู่ สภาพสภาพแวดล้อมที่เมืองไทย ครอบครัวอบอุ่น มาอยู่ตรงนี้ก็จะเหงาๆนะคะ เหงาๆนะคะขาด ตรงนี้ก็เป็นเครื่องบริจาค ตู้เสื้อผ้านะคะอันนี้ก็เป็น ตู้แยก ขวดนะคะสีสีสีน้ำตาลสีขาวสีเขียว แยกขวดทิ้งนะคะ เราก็ คุยไป หลายๆเรื่องนะคะ เจออะไรเราก็ คุยไปตามนั้น เดี๋ยวเราจะคุยถึงเรื่องสุขภาพจิตมาก เกินไป เราก็จะเศร้าไปด้วย แต่เวลาพูดคนเดียวเราไม่ค่อย เอามีจักรยานเดี๋ยว ลดลงมาทางนี้หน่อย เวลาเราพูดคนเดียวเราก็ ไม่ค่อยเศร้าไม่ค่อยร้องไห้เท่าไหร่นะจ๊ะ น้ำตาไม่ไหล แต่ว่าบางครั้งที่เราพูดคุยกับคน หมอแกน เยอะๆบางครั้งเราก็จะมีน้ำตาซึมๆเดี๋ยวเราเดินเข้า ออกไปทะลุสุสานดีฝ่า เพราะว่า รถเริ่มจะวิ่งกันแล้ว บลูเบอร์รี่ก็ยังอยู่ในมือนะคะ ยังไม่ได้ทานเลย ถือไว้ก่อน ยังไม่ได้ชิมเลย เดินหลบรถมาทางนี้ ดีฟ้า พอเข้ามาตรงนี้เราก็จะมีความสุข มองไปรอบๆด้าน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะเดินทะลุ บ้านแล้ว ขอบคุณที่มาเดินชม บรรยากาศที่ผ่อนคลายกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปให้กันจนจบ ขอให้มีความสุขทุกๆวัน ทุกวันสุขภาพแข็งแรง ค่ะ จบคลิปก่อนนะคะ